สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โครงการ IDEO Q Victory นะคะ ห้องนี้นะคะสวยมากๆเลยค่ะ ตกแต่งสไตล์แบบโมเดิร์นนะคะ นี่มีทุกอย่างให้ครบเลยนะคะ อยู่ชั้น ยี่สิบหก นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อที่รีดผ้าไอน้ำนะคะ มีตู้เย็นนะคะอย่างดีเลยนะ แล้วก็เอ่อมีชุดเครื่องครัว มีอะไรให้ครบเลยนะคะ เตาไฟฟ้าเครื่องดูดควันไมโครเวฟนะคะ มีเอ่อเครื่องซักผ้าหนึ่งเครื่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำใหญ่มากเนาะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ นี่ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ตู้เสื้อผ้านะคะ นี่แล้วก็มีที่แบบใส่จิวเวลรี่ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเตียงนะคะ อันนี้คือวิวนะคะ ให้แอบดูนิดนึง ชึบ นี่ก็จะวิวตึกใบหยกเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น Master Bedroom นะคะ จะมีเอ่อตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าก็สามารถใส่ของได้นะคะ ใส่จิวเวลรี่อะไรแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะนะคะ วิวดีมากบอกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ชูบนี่ อันนี้คือวิวนะคะ คือแบบวิวดีมากชั้น ยี่สิบหก นะคะ ส่วนอันนี้จะแต่งสไตล์แบบอังกฤษนะคะ หรูหรามากค่ะ คือ take วิวตอนกลางคืนก็คือแบบคุ้มมากแล้วอะค่ะ เพราะว่าอันนี้แบบกระจกเป็นแบบพาโนรามาเลยนะคะ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ ถ้าใครสนใจห้องนี้นะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ห้องนี้นะคะ ราคาไม่แพงเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักแชทได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ